เสียงดังก้องจากทั่วเอเชียสะเทือนผ่านหน้าจอไปทั่วโลก เมื่อข่าวใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลเอเชียระเบิดขึ้น ญี่ปุ่นในฐานะชาติมหาอำนาจลูกหนังแห่งตะวันออก ตัดสินใจครั้งสำคัญที่ไม่เคยมีใครคาดคิดมาก่อน จับมือกับกลุ่มชาติอาเซียนประกาศ ปลดแอก ออกจากโครงสร้างเดิมของสมาพันธ์ฟุตบอลเอเชีย หรือ AFC ที่ถูกมองว่ากำลังจมอยู่ในวังวนของระบบที่ไม่โปร่งใส และอิทธิพลทางการเมืองที่กัดกินจิตวิญญาณของฟุตบอลบริสุทธิ์มาเนิ่นนาน จนถึงเวลาที่ทุกคนต้องลุกขึ้นยืน และถามเสียงดังว่า ฟุตบอลเอเชียเป็นของใครกันแน่ ญี่ปุ่นก้าวออกมาพร้อมเสียงสนับสนุนจากประเทศไทย อินโดนีเซีย เวียดนาม มาเลเซีย และสิงคโปร์ในฐานะกลุ่มชาติที่กำลังเติบโต มีศักยภาพสูงและเชื่อว่าฟุตบอลควรเป็นเรื่องของความสามารถ ไม่ใช่เรื่องของอำนาจระบบหรือผลประโยชน์ที่ซ่อนอยู่หลังโต๊ะประชุม พวกเขาประกาศอย่างชัดเจนว่าถึงเวลาแล้วที่เอเชียตะวันออกและอาเซียนจะต้องสร้าง บ้านหลังใหม่ ที่ชื่อว่า EAFU East Asia Football Union สมาพันธ์ฟุตบอลยุคใหม่ที่มุ่งเน้นความโปร่งใส การพัฒนาและความเท่าเทียมอย่างแท้จริง เสียงสะท้อนจากทั่วโลกฟุตบอลดังขึ้นแทบจะทันที ทั้งสื่อยุโรปสื่ออเมริกา และแม้แต่ในแอฟริกาต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คือการปฏิวัติของฟุตบอลเอเชีย และแน่นอนฟีฟ่าเองถึงกับช็อก เพราะนี่ไม่ใช่เพียงการสร้างสมาพันธ์ใหม่เท่านั้น แต่มันคือการส่งสัญญาณว่าเอเชียกำลังจะเปลี่ยนเกมทั้งหมด ญี่ปุ่นในฐานะผู้นำและอาเซียนในฐานะกลุ่มพลังขับเคลื่อน ร่วมกันเขียนบทใหม่ของวงการลูกหนังแห่งทวีปนี้ แต่ทุกการเปลี่ยนแปลงย่อมมีศัตรู และศัตรูของความจริงก็คือระบบเดิมที่ไม่อยากให้ใครแตะต้อง ในโลกออนไลน์เกิดกระแส คอมเมนต์สะเทือน ไปทั่วโดยเฉพาะจากแฟนบอลในหลายประเทศที่ออกมาวิจารณ์ถึงความล้มเหลวของ AFC ที่ไม่สามารถยกระดับฟุตบอลให้เท่าทันยุโรปหรืออเมริกาใต้ได้ ทั้งในแง่ของโครงสร้างสปอนเซอร์ หรือแม้แต่การจัดการระบบผู้ตัดสินที่ยังคงมีปัญหาซ้ำซาก เสียงหนึ่งจากแฟนบอลอินโดนีเซียกล่าวว่า เราต้องเจ็บปวดอีกนานเท่าไหร่กับการตัดสินที่ไม่ยุติธรรม ขณะที่แฟนบอลไทยตอบกลับว่า ถ้าฟุตบอลบริสุทธิ์ไม่ได้รับการคุ้มครอง เราก็ต้องสร้างมันขึ้นมาเอง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของแรงบันดาลใจที่ทำให้ EAFU ไม่ใช่แค่แนวคิดแต่กลายเป็นขบวนการแห่งการเปลี่ยนแปลงที่มีชีวิตจริง ญี่ปุ่นอาจเป็นผู้นำด้านเทคนิคและเทคโนโลยีฟุตบอล แต่ประเทศอย่างไทยเวียดนามและอินโดนีเซียคือหัวใจของพลังแฟนบอลที่ไม่เคยหยุดเชียร์ พวกเขาคือสปิริตของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่พร้อมจะลุกขึ้นยืนด้วยศักดิ์ศรี ไม่ว่าฟีฟ่าหรือใครจะมองอย่างไร ในห้องประชุมลับของโตเกียวการประกาศกำเนิด EAFU ถูกกล่าวขึ้นด้วยน้ำเสียงมั่นคง เสียงหนึ่งจากตัวแทนไทยกล่าวว่า เราจะไม่รอให้ใครมาบอกว่าเราดีพอ เราจะพิสูจน์ด้วยเกมของเราเอง คำพูดนั้นทำให้บรรยากาศทั้งห้องนิ่งสนิท ก่อนที่เสียงปรบมือดังขึ้นราวกับระเบิดพลังแห่งศรัทธา มันไม่ใช่แค่คำพูดแต่มันคือคำประกาศอิสรภาพของวงการลูกหนังเอเชีย หลังข่าวเผยแพร่ออกไปทั่วทั้งโลกโซเชียลลุกเป็นไฟ#EAFU ติดเทรนด์อันดับหนึ่งในหลายประเทศ แฟนบอลไทยอินโดเวียดนามต่างแสดงความดีใจบางคนถึงกับเขียนว่า นี่คือวันที่เรารอคอย ขณะที่อีกหลายคนเตือนว่าหนทางนี้ไม่ง่ายมันจะมีทั้งแรงต้านแรงกดดันและการต่อต้านจากผู้มีอำนาจเก่า แต่ในขณะเดียวกันเสียงเหล่านั้นกลับยิ่งทำให้ผู้ก่อตั้ง EAFU มั่นใจยิ่งขึ้นว่าทุกการเปลี่ยนแปลงต้องเริ่มจากความกล้า วงการฟุตบอลญี่ปุ่นออกแถลงการณ์ชัดว่า การจับมือกับอาเซียนครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการสร้างสมาพันธ์ใหม่ แต่คือการรวมใจคนเอเชียตะวันออก เพื่อสร้างระบบการแข่งขันที่เท่าเทียมกว่าเดิม ทุกประเทศจะได้รับโอกาสเท่ากัน ทั้งในด้านสิทธิเข้าร่วมการพัฒนาเยาวชน และการใช้เทคโนโลยีฟุตบอลเช่น VAR ระบบฝึกซ้อมอัจฉริยะและการจัดลีกที่เชื่อมโยงกันในระดับภูมิภาค ในส่วนของประเทศไทยเสียงจากสมาคมฟุตบอลออกมาอย่างชัดเจนว่า เราจะไม่อยู่เฉยเมื่อความยุติธรรมถูกละเลย เราจะเป็นส่วนหนึ่งขององค์การสร้างยุคใหม่ให้ฟุตบอลเอเชีย และนั่นทำให้แฟนบอลไทยจำนวนมากรู้สึกภูมิใจ การที่ประเทศไทยยืนเคียงข้างชาติใหญ่ในครั้งนี้ ไม่ใช่แค่ภาพลักษณ์แต่มันคือ ศักดิ์ศรี แต่ในอีกมุมหนึ่งสื่อบางแห่งในตะวันออกกลางและเอเชียใต้เริ่มตั้งคำถามว่า ญี่ปุ่นกำลังหักหลัง AFC หรือไม่ เสียงเหล่านี้สะท้อนถึงความแตกแยกที่ซ่อนอยู่ลึกในวงการลูกหนังเอเชีย แต่คำตอบของญี่ปุ่นกลับเรียบง่ายและหนักแน่น เราไม่ได้หักหลังใครเราเพียงปกป้องฟุตบอลที่เรารัก เสียงโห่ร้องของแฟนบอลในสนามซัปโปโร ชิบะ กรุงเทพมหานครและจาการ์ตาดังก้องราวกับเป็นเสียงเดียวกัน พวกเขาตะโกนคำว่า Freedom Football EAFU นั่นคือพลังแห่งการเริ่มต้นใหม่ที่ไม่มีใครหยุดได้อีกต่อไป ในโลกออนไลน์มีคอมเมนต์หนึ่งจากแฟนบอลไทยที่ถูกแชร์นับแสนครั้ง เขาเขียนว่า มากกว่า ฟุตบอลไม่ใช่ขององค์กรใดองค์กรหนึ่ง มันเป็นของผู้คนที่รักมันจริง ๆ ประโยคนี้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนทั่วภูมิภาคกลับมามองฟุตบอลในมุมที่บริสุทธิ์อีกครั้ง เมื่อเวลาผ่านไปข่าวนี้ได้กลายเป็น แรงกระเพื่อมทางประวัติศาสตร์ ที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นได้จริง AFC เริ่มสั่นคลอนจากภายในหลายประเทศเริ่มทบทวนว่าตนเองยังควรอยู่ในระบบเดิมที่ไม่โปร่งใสหรือไม่ ฟีฟ่าถึงกับต้องตั้งคณะกรรมการพิเศษขึ้นมาตรวจสอบ เพราะกลัวว่า EAFU จะกลายเป็นแบบอย่างให้กับทวีปอื่น ๆ ในอนาคต ประเทศไทยได้รับเสียงชื่นชมจากทั่วโลกในฐานะ ผู้นำเชิงสัญลักษณ์ของอาเซียนในขบวนการครั้งนี้สื่อญี่ปุ่นถึงกับยกย่องว่า ไทยคือหัวใจของฟุตบอลอาเซียน เพราะนอกจากจะมีแฟนบอลที่เหนียวแน่น ยังมีพลังของเยาวชนรุ่นใหม่ที่พร้อมผลักดันวงการให้เติบโต และเมื่อพิธีเปิดของ EAFU Championship ครั้งที่ 1 ถูกประกาศขึ้นณสนามกีฬาแห่งชาติญี่ปุ่นภาพธงชาติไทยอินโดนีเซียเวียดนามและญี่ปุ่นโบกสะบัดเคียงข้างกันเสียงเพลงชาติแต่ละประเทศดังก้องไปทั่วสนาม เสียงแฟนบอลร่วมตะโกน One Asia One Spirit มันไม่ใช่แค่การแข่งขันแต่มันคือ ประกาศอิสรภาพของลูกหนังเอเชีย อย่างแท้จริง แม้จะมีเสียงคัดค้านจากฝ่ายที่ไม่พอใจ แต่ความจริงคือไม่มีสิ่งใดจะหยุดพลังของประชาชนได้ เพราะฟุตบอลไม่ได้ถูกกำหนดด้วยอำนาจหรือเงินทอง แต่ถูกขับเคลื่อนด้วย หัวใจ และในวันนั้นหัวใจของเอเชียทั้งทวีปเต้นเป็นจังหวะเดียวกัน และนี่คือบทเรียนที่โลกต้องจารึกไว้ มากกว่า เมื่อความอยุติธรรมกดทับนานเกินไป ผู้คนจะลุกขึ้นสร้างความยุติธรรมด้วยมือของตนเอง EAFU ไม่ใช่เพียงชื่อขององค์กรใหม่แต่คือสัญลักษณ์ของยุคใหม่ที่เอเชียจะไม่ก้มหัวให้ใครอีกต่อไป